โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ฮะภาพหาชมยากครับคนยืนเคารพเพลงสรรเสริญนะในงานหนังกลางแปลงสักที่หนึ่งแหละไม่รู้ที่ไหนนะก็ถ่ายมาให้ดู นะปรากฏว่าโอ้โหคนยืนเต็มเลยแต่ปรากฏมีคนนั่งอยู่หนอหนึ่งเลย <laughs> นะโอ้นี่นะครับโอ้นะสุดยอดจริงๆนะ นะหนังกลางแปลงนะครับ แหมเปิดเพลงสรรเสริญด้วยโอ้โหน่าชื่นชมอันนี้ต้องชื่นชมนะชื่นชมก่อน ในขณะที่ โรงหนังแต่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 ถ้าเป็นในโรงหนังพวกเมเจอร์พวกอะไรเงี้ยนะ มายืนกันแล้ว นะครับนั่งใช้กินป๊อปคอร์นใช้ อะไรเหรอเปิดเพลงอะไรเหรอไม่ยืนแล้ว นะนี่ดีหน่อยเป็น หนังกลางแปลงมันยังมีไฟจ้ามองเห็นใครเป็นใครในโรงหนังนี่โอ้ยมืดตึ๊บ นะ เออไม่เห็นใครเป็นใครด้วยเออนะ นั่งกันเต็ม นะครับ ก็เรามาถึงจุดที่ การยืนเคารพเพลงสรรเสริญเป็นเรื่องแปลกแล้วนะ เพราะอะไรฮะ ก็เพราะไอ้พวกก้าวไกลนี่แหละนะ มันเป็นจุดเริ่มต้น ของการล้มล้างสถาบัน นะการล้มล้างสถาบันสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธ นะใครบอกล้มใครไอ้คนที่ล้มเจ้าต้องเป็นทหารเป็นอาวุธไม่ไม่จริงครับ ตอนนี้เขาล้มล้างกันด้วยความคิดแล้วตอนนี้ นะ นี่เห็นไหมนั่งกันอยู่หนอหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ไม่สนใครเลยนะ มีนั่งอยู่หนอหนึ่งเนี่ยโอ้โหนั่งเฉย ไม่สนใครเลยแต่ถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนสี่ห้าปีก่อนนี่ นะ ก็จะยืนกันทุกคน ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมายุคนี้ปั๊บดูสิฮะ นั่งเฉย นะ นั่งเฉยเลยไม่สนใครเลยทั้งนั้นเลย อืม เขาเรียกว่าล้มกันด้วยทางความคิดตอนเนี้ย นะตอนนี้มันเผยแพร่แนวคิดเนี่ยนะครับโอ้โหไปสิบสี่ล้านเสียงแล้ว นะไอ้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยที่เลือกมาเนี่ยถามว่าล้มล้างไหมล้มล้าง คือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้ล้มล้างมันก็เลยเลือก มันก็เลยเผยแพร่แนวคิดเต็มประเทศไปหมดตอนนี้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกมันหมดแล้วครับ นะ วันใดวันหนึ่งก็แล้วแต่มันอาจจะถึงจุดที่ สังคมไทยแตกแยก อยู่ร่วมกันไม่ได้ครับเมื่อถึงวันนั้นวันเมื่อไหร่แล้วก็ ก็จะต้องมีการรัฐประหารเกิดขึ้น มันก็จะมีม็อบสองม็อบมาตีกันเนี่ยเรื่องนี้แหละ นะ อืม นะความขัดแย้งก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะ เออ ก็เพราะไอ้พวกก้าวไกลนี่แหละคอยเสี้ยมคอยล้างสมองไอ้พิธาธนาธรเนี่ยปิยบุตรนี่แหละ คอยเสี้ยมคอยล้างสมองคนรุ่นใหม่นะเดินสายปลุกระดม มหาลัยทุกที่นะไม่งั้นมันจะมีเก้านักเก้า เก้ามหาลัยนักศึกษาที่จะสนับสนุนมันเหรอ ใช่ไหม นะถามว่าหน่วยงานความมั่นคงทำอะไรอยู่ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำอะไร ทำสายไปทำช้าไป นะต้องให้ถึงเวลาจุด จุดอิ่มตัวของมัน ถึงจุดระเบิด นะครับไอ้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยนะ เออล้มเจ้าทั้งนั้นแหละครับสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ล้มล้างทั้งนั้นแหละมีแนวคิดที่แบบ อยากจะล้มล้างทั้งนั้นแหละ อันนี้พูดได้เต็มปาก พอรู้อยู่แล้วว่ามันล้มล้างก็ยังเลือกมันมานะไอ้ที่บอกโอ๊ยเขาไม่ได้อยากจะล้มล้าง อย่าพูดเลยครับนะ เออถ้าไม่ล้มล้างมันจะไปเลือกมันทำไมล่ะ นะ เออ นะเขาสิบสี่ล้านเสียงก็ไม่ได้ล้มล้างทั้งหมดหรอกแหมไม่จริงอะล้มล้างทั้งหมดนั่นแหละ นะครับ เออยกเว้นว่าบ้ากับปัญญาอ่อนสองอย่างแค่นั้นแหละ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ